สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องนักข่าวอินดี้ ฟังคำตอบกรรชัยถามคุณแม่เกลียดผมหรอกลัวไปงานแตงโมจะถูกไล่ออกมา วันที่ 9 มีนาคม 2565 หนุ่มกรรชัยจัดรายการโหนกระแสตอนทนายแม่โดยเชิญทนายกฤษณะศรีบุญพิมพ์สวยทนายความของคุณแม่ภนิดาศิริยุทธโยธินคุณแม่ของแตงโมนิดาหรือแตงโมภัทรธิดามาเปิดใจหลังโดนแฉอดีตเคยโกงเงินมีผู้เสียหายหลายรายซึ่งก่อนหน้านั้นคุณแม่ของสาวแตงโมประกาศในรายการหนึ่งว่ายังจ้างทนายกฤษณะต่อแต่ไม่อยากให้ทนายกฤษณะมาออกรายการโหนกระแสด้วยนั้นโดยก่อนเริ่มรายการหนุ่มกรรชัยจึงได้ถามทนายกฤษณะว่าทำไมคุณแม่ไม่อยากให้คุณมาออกรายการนี้ทำไมหรือคุณแม่เขาเกลียดผมเหรอหรือคุณแม่เขาเจ็บเพราะรายการนี้ ซึ่งทนายกฤษณะได้ตอบว่าคุณแม่ไม่เคยพูดเสียหายกับทางคุณหนุ่มกรรชัยเลยมีแต่ชมคุณกรรชัยซึ่งหนุ่มกรรชัยก็บอกเช่นกันว่าผมก็ชมคุณแม่ทนายกฤษณะบอกด้วยว่าไม่รู้เหตุผลของคุณแม่แต่ที่ผมตัดสินใจมารายการวันนี้ต้องกราบขอโทษคุณแม่ด้วยที่ไม่ฟังคำสั่งแต่มองแล้วว่าการมาออกรายการนี้ก็มีผลดีของผมด้วยในการแก้ปัญหาและช่วงท้ายรายการหนุ่มกรรชัยยังย้ำฝากทนายกฤษณะไปถึงคุณแม่อีกด้วยว่าบอกคุณแม่อย่าเกลียดผมนะผมไม่ได้มีอะไรกับแกผมกลัวไปงานแตงโมแกจะไล่ผมออกมา ขอขอบคุณข้อมูลจากเว็บไซต์ข่าวสดรายการโหนกระแส อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe และถ้าหากใครมีความคิดเห็นอย่างไรสามารถคอมเมนต์ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ